ประกาศจากทางเซิร์ฟเวอร์ว่าจะมีการล่า นายก หงุดหงิด ที่แลนด์มาร์คเหลืองซึ่งแลนด์มาร์คเหลืองอยู่ตรงไหน ตรงนี้เหรอ ใช่ไหมแลนด์มาร์คเหลืองไปก่อนแล้วกัน โอเค ไปฟังเขาประกาศนะครับว่ากติกาเป็นอย่างไร นี่ไงนี่ไงเนี่ยคนเต็มเลย กิจกรรมได้ โอเค let's go อ๋อนี่ไง มาแล้ว
ก่อนจะเริ่มกิจกรรมในค่ำคืนนี้นะครับ เดี๋ยวเชิญนายกหงุดหงิดมาปราศรัยหน่อยครับ ตอนนี้ประชาชนทุกท่านมารอ ต้อนรับท่านอย่างเยอะมากเลยครับ
ขอให้ทุกท่านเปิด shouting นะครับ ไม่งั้นจะไม่ได้ยินนะครับ
ทุกท่านเปิด shouting ด้วยนะครับ ถ้าไม่เปิด shouting เราจะไม่ได้ยินนะ
เปิด shouting กันด้วยนะครับผมจะได้ยินเสียงนายกกันอย่างชัดแจ๋ว สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ผมก็จะไม่พูดอะไรเยอะนะฮะเราจะมีกิจกรรมเดี๋ยวเราจะให้
ใจเย็นๆนะครับใจเย็นๆอย่าดันครับอย่าดัน
ได้ยินไหมได้ยินไหม โอเค
คนฟังเปิดไมค์ตะโกนด้วยนะ
ไม่ได้ยินครับ
โอเคครับ
เดี๋ยวได้ประท้วงแน่นอนครับรอก่อนนะครับใจเย็นๆสักครู่
ครับผม
โอเค ใช่แล้วครับผมเดี๋ยวเรื่องกิจกรรมล่าเจ้าเมืองเดี๋ยวสภาเคนจะเป็นคนบอกนะครับจะเป็นคนแจ้งรายละเอียด ก่อนอื่นผมขอบอกนะครับว่าตอนนี้เรามีรองนายกแล้วนะครับจะมาเป็นรองนายกให้กับเรานี่ครับข้างๆผมครับ
สวัสดีครับ
ทักทายประชาชนนะครับ
สวัสดีครับแองกิตครับไม่รู้ครับ
อ้าว นี่ไง
บนรถได้ไหมคะ
ครับ
เอาเหรอ
สวัสดีคุณอังกฤษด้วยครับ
อะไรนะอะไร
เห็นไหม
นายกนายกนายก
ไม่อันนี้เป็นเรื่องปกติครับเพราะว่าคนที่อยู่ตรงนี้เกิน128คนนะมันจะมองไม่เห็น
ใช่
โอเค
เปิดเสียงดิ
เอาเป็นว่าเอาเป็นเสียงไว้ก่อนก็ได้ครับ
อยู่
ผมอยู่ข้างๆคุณนะครับคุณนายก
สวัสดีครับ
โอเคขอเสียงคุณรองไม่ใช่ครับไม่ใช่นายครับ <laughs> ขอเสียงวัยรุ่นรองนายกหน่อยครับผม
นี่มาแล้วน้อง
โอเคได้ยินกันนะครับ
ขออนุญาต
แค่สดเสียงไปก่อน ผมจะไม่ปราศัยอะไรมากนะครับเดี๋ยวขอทุกคนอยู่ในความสงบแป๊บหนึ่งก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่เข้าเป็นส่วนหนึ่งในเมืองหงิดงานแล้วก็ขอบคุณหยาดเหงื่อของทุกคนที่ตั้งใจทำงานตั้งใจฟาร์มเลยทำให้ ผมมีสิ่งนี้อย่าเพิ่งตามมานะครับ
เขาจะไม่กดมาใช่ไหมครับ
อ้าวเฮ้ย เฮ้ย
มาบ้านงานครับ
โอ้โห
What the
เรือดำน้ำเลยพี่
อะไรอ่ะอะไรอ่ะ
My God
โอ้ยเกินไปเปล่า
ไม่ไหวเปล่าเกินไปเปล่าเกินไปเปล่าขอบคุณทุกคนมากครับ ได้มีสิ่งนี้เพราะทุกคนเลย
อย่าลำกันครับอย่าลำกันอย่าลำกัน
ผมขอเชิญ
อย่าลำกันครับ
พามือขวาผมเลขามาอธิบายกิจกรรมล่าหัวนายก คนน่าจะเครื่องร้อนกันแล้วตอนนี้หลังจาก
นะครับสำหรับกิจกรรมในค่ำคืนนี้นะครับเป็นกิจกรรมล่าค่าหัว นายกและรองนายกนะครับสำหรับกิจกรรมนี้นะครับจะมีระยะเวลากิจกรรม1ชั่วโมงนะครับซึ่งกิจกรรมเราก็บอกอยู่แล้วว่ามันเป็นกิจกรรมล่านะครับทุกคนเนี่ยต้องทำการล่านายกและรองนายกนะหลังจากล่านะครับต้องระวังกันด้วยเพราะว่านายกและรองนายกเนี่ยเขามีปืนในการสู้กับพวกเรานะครับ ไม่แต่ว่าพวกเรามีเป็นร้อยไงพวกเรามีเป็นร้อยเขามีแค่2คน
<laughs>
หลังจากต่อไปนะครับสมมุติเราจับตัวนายกและรองนายกแบบสลบมาได้แล้วเราจับตัวมาปุ๊บให้เอามาส่งที่ keeper นะครับคนที่เอามาส่งเนี่ยผมจะให้ค่าหัวนะนายกกับรองนายกเนี่ย เอาเป็นคนละกี่บาทดีครับคิดว่า
ค่าหัวแพงจัง
ไม่มันต้องหารกันหรือ
ใจเย็นครับใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ผมขอเสนอ500,000ครับ500,000
เอาเป็นว่าจับตัวนะครับนายกและรองนายกมาให้ keeper ได้เนี่ยมีรางวัลให้แน่นอนนะครับแล้วก็ระหว่างที่จับตัวเนี่ยสมมุติมีคนจับตัวได้นะครับสามารถตีไอ้คนจับได้เลยนะเพื่อแย่งชิง ร่างสลบของนายกมาได้นะครับ
คือผู้ชนะมีแค่คนเดียวหรือเปล่าคะ
ตอนนี้นายกไม่ได้พูด
แล้วก็กิจกรรมนี้นะครับ ถ้าพวกคุณสลบเนี่ยจะมีหมอนะครับคอยชุบแล้วก็ฉีดยาให้เลยนะแล้วก็ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ
โอ้
เย้เย้
ดีมากครับดีมาก
โอเค ผมว่าตอนนี้ทุกคนน่าจะอยากไล่ล่านายกนะครับเดี๋ยวให้นายกกับรองนายกนะครับขึ้นรถเซ็ตนะครับเตรียมหนีเลย
เมื่อกี้เขาบอก
ลุย
มาได้ยินปะ
เอารถไล่เลยครับเอารถไล่ได้เลย
เดี๋ยวลุยเลยเหรอลุยดีครับ
แค่คนเดียวหรือว่ายังไงคะ
Yeah. Please tell me that I can't, that I won't, that I fail, that I'll never make it out, yeah. Please tell me all the bad, never good, fill my head full of every single doubt, yeah. Please say any negative thoughts, I pop off when I hear people say I cannot. I get off to the thought of proving everyone wrong, I won't stop to the top, so you better back off and get lost. I'ma stay loud, stay proud, never running out, never heading south. I'll be spreading out, call it word of mouth, can't bring me down, I'll be getting loud. You can have your doubts, not what I'm about, have your cloud, it be raining now, I keep making sound, go another round, I'm legend bound, you can't stop me now. You don't wanna f with me, a slow burn like a disease. Just tell me that I can and I'll show you things that you couldn't believe.
เฮ้ยทำไมรถ อะไรกันครับเนี่ย
Just tell me that I can. Just tell me that I can.
อ๋อ
Just tell me that I can.
ใจเย็น สุดยอดสุดยอดสุดยอดเลยทุก คน
Just tell me that I can.
เชี่ย
Just tell me that I can.
โอเคส่องรถก่อนแล้วกัน
Just tell me that I can. Please say anything negative, cause I just wanna hear it out your mouth, yeah. Give me fuel, it's a tool that I use to go ahead and run my mouth, yeah. I take shots, I take loss, I make shots, I miss lots. That's how you get big boss, you get yachts, you swing lots and pop off a big shot. I ain't done chasing, got big dreams, bigger things, impatient. Who's at the top think they need replacement? Who's at the top think I'm gonna erase them? Face it. I don't give up quick, I don't give up shit, I won't give up this.
เยี่ยม เลย เยี่ยม เลย ไปเ อาให้ล้ม
Cause I know that I want it, know that I'm on it, I'll make it, I promise.
เอาให้ล้มตรง นี้แหละ
You don't wanna f
<laughs>
with me, a slow burn like a disease. Just tell me that I can and I'll show you things that you couldn't believe.
ได้เลยครับ
Just tell me that I can. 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 Just tell me that I can.
โอ้โห
Just tell me that I can.
Don't wanna sleep in, 'cause I got something to prove. I gotta take what I hate and finally make a move. I think of you and all the shit you don't do. Well, I'ma make hella sure that I don't become you.
โอ้โห เหรอ
I have no regrets, yeah, I'll tie up my chest. I'll never forget what it's like to be in debt. Been stabbed in the back bed, I'll show you what happens. Pass me the mic and I'll show you with action. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you could never own. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go.
เฮ้ยดำน้ำเหรอ
Watch me turn this life into something that you can never own.
เขาลงไปว่ายน้ำแล้วอะ
So fight and fight and die
ต้องลงไปว่ายใช่ไหม
for the things you know you love. Do what you think is right and see life do what you want. So fight and fight and die for the things you know you love.
นี่เราต้องลงไปจริงๆเหรอเนี่ย
Do what you think is right and see life do what you want. So give me all the scars, I'm a human being. Cover them with tattoos so you can't see. Knew it from the start, you had problems with me and the things I could be, I just wish I had seen. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you could never own. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you can never own. So fight and fight and die for the things you know you love. Do what you think is right and see life do what you want. So fight and fight and die for the things you know you love. Do what you think is right and see life do what you want.
ขอติดรถไปด้วยได้ไหมฮะ ไปไหนก็ได้ครับ
เชี่ยอยากรู้ว่ามันวิ่งเท่าไหร่ น่าจะเร็วนะโอ้ยเชี่ย
คือไงต้องใส่บินปะ
โคตรโหด เร็วสัตว์ เชี่ย170เลยเหรอวะเชี่ยเกือบ200
ไม่ต้องใส่แล้วแหละเพราะว่าไม่ได้ใส่มาหลายคนแล้วอะ
เชี่ยมันโคตรเร็ว
ล่าสุดมีคนไปรับปะ ทำไปครับ
รถแรงจัดๆจนผมหลุด นายกก็หลุดครับ เห็นว่านายกไฟดับนะ แล้วทิ้งไว้กลางทางแบบนี้ ไม่มีรถผ่านมาเลย โคตรแย่